สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่าน ขอต้อนรับผู้เรียนทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ รหัสวิชาพว สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับ มัธยมศึกษาตอนต้น เรื่อง แรงและพลังงานเพื่อชีวิต ในหัวข้อ ระบุประโยชน์ของแรงในชีวิตประจำวัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ ประโยชน์ของแรงในชีวิตประจำวัน มีดังนี้ หนึ่ง การออกแรงไม่สัมผัส เป็นการดูดโลหะขึ้นมา เป็นแรงที่ไม่สัมผัสกัน โดยเป็นการเคลื่อนที่ ที่ไม่ต้องสัมผัสกับวัตถุ เช่น แม่เหล็กดูดขยะโลหะ เพราะการดูดโลหะขึ้นมานั้นเป็นแรงที่ไม่สัมผัสกัน เนื่องจาก ขยะโลหะและแม่เหล็กดูดขยะ เป็นการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องสัมผัสกับวัตถุ สอง การออกแรงต้าน เป็นการเกิดจากใช้แรงที่ทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ เช่น การออกกำลังกายที่ใช้แรง กล้ามเนื้อต้านกับน้ำหนักหรือแรงอื่นๆ เช่น การยกน้ำหนักเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและมวลกล้ามเนื้อ สาม การออกแรงเสียดทาน คือ แรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุเพื่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งทำให้วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ช้าลง หรือวัตถุที่อยู่นิ่งจะต่อต้านการเริ่มเคลื่อนที่ เช่น เมื่อรถยนต์กำลังวิ่งไปด้านหน้าและเจอสัญญาณไฟจราจร จึงต้องทำการเหยียบเบรกเพื่อให้รถยนต์ที่กำลังวิ่งเกิดการชะลอความเร็วหรือหยุด จึงทำให้การสร้างแรงเสียดทานระหว่างผ้าเบรกกับจานเบรกต้านทานการหมุนของล้อ สี่ การออกแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยา คือ คู่แรงที่เกิดขึ้นพร้อมกันเสมอตามกฎข้อที่สามของนิวตัน โดยแรงกิริยา คือ แรงที่วัตถุหนึ่งกระทำต่อวัตถุอีกชิ้นหนึ่ง ส่วนแรงปฏิกิริยา คือ แรงตอบกลับที่วัตถุชิ้นที่สองกระทำต่อวัตถุชิ้นแรก โดยแรงทั้งสองมีขนาดเท่ากัน มีทิศทางตรงข้ามกัน และกระทำต่อวัตถุคนละชิ้นกัน เช่น การพายเรือ เมื่อคนพายเรือใช้ไม้พายตีลงไปในน้ำ น้ำจะได้รับแรงกิริยาจาก ไม้พาย และน้ำก็จะออกแรงปฏิกิริยาดันไม้พายกลับมา ซึ่งผลักเรือให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ห้า การออกแรงโน้มถ่วง คือ แรงดึงดูดระหว่างมวล ซึ่งเป็นแรงพื้นฐานที่ทำให้วัตถุที่มีมวลดึงดูดกันเอง เช่น ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ถึงแม้แรงโน้มถ่วงจะอยู่ในอวกาศ แต่แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ก็ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงบนโลก หก การออกแรงผลลัพธ์ คือ ผลรวมของแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไป ที่กระทำต่อวัตถุเดียวกัน ทั้งในด้านขนาดและทิศทาง ซึ่งส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ เหมือนกับว่ามีเพียงแรงเดียวที่กระทำ เช่น การลากเลื่อน เป็นการใช้สุนัขหลายตัวลากเลื่อน เพื่อให้เกิดจากแรงผลลัพธ์ของสุนัขแต่ละตัว เจ็ด แรงทิศทางโมเมนต์ มีสองทิศทาง คือ โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา และ โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งเกิดจากแรงที่กระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุหมุนรอบจุดหมุน เช่น โมเมนต์ถูกนำไปใช้ในเครื่องทุ่นแรงที่เรียกว่า คาน ซึ่งใช้ในการดีดงัดวัตถุให้เคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น เช่น คานดีดคานงัด ขอขอบคุณสำหรับการรับชม เรื่อง แรงและพลังงานเพื่อชีวิต ในหัวข้อ การระบุประโยชน์ของแรงในชีวิตประจำวัน หวังว่าผู้เรียนทุกท่านจะนำไปปรับใช้ ในการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ต่อไป ขอบคุณค่ะ